โอ้ย
สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ อ๋อเกือบเต็มรถแล้ว control ด้วยช่างนิดนะครับนี่ ช่างมอไซค์
หก เป็นเพอได้โคก
อีกยก ยกยกยก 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 โอ้
แจ๋วแจ๋วอีกแล้ว
ฮะ เอา คนขับว่าแจ๋ว
ครับเฮ้ยจับเรียบาทเฮ้ย เอามา ปักเราจ้องจ้องเรา ปีปีปี
เขาว่าเที่ยวละ50 บาท วันนี้เพิ่งได้เที่ยวหนึ่งครับนี่
โซ่เลยโซ่
<laughs> ยังไม่ได้เที่ยวหนึ่งเลยครับ
โซ่เลย
<laughs> ตายเลยช่างนิดนี่
โซ่เลยโซ่
เที่ยวละ 50 บาท
เออหน่อย
เป็นโทนต่อยมวยนะครับคันนี้
ปรองตามไม่โคเองมันชื่อจุเก
ตาบอกเกรงตามไมโครจนปวดหลังหมดแล้ว
อ๋อบะนี่เต้เตี้ยเจ้าตั้งเตี้ย
<laughs> อ๋อ
ลองดูเลย
ตาระวังตัวตา
ชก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  มันประมาณนี้นะ
เอาคนช่วยยกเลย
บัดคนเอ้บะเต้บะเต้
เอ๊ะ
ตัน เปียโย ผมก็เราอันตราย ผมไล่พาวเวอร์พอนะได้เรื่อง
เอา control manual ครับ control นี่
แกจะว่าจึงพุ่ง
ผมไล่พาวเวอร์พอนะ
มุมโอ้ย
ไปตะมิวโอ้ โดตาไปตะมิว
โอ้พากันกินแต่นมหมดแล้วนี่เหล้าเข้าพรรษา
จัดพาวเวอร์ผมไล่พาวเวอร์จัดเจี๊ยนะ
เขาว่าพวงมาลัย power ครับ
อะไร
control ลูกหมาครับ control แข็ง โอ้
นี่เราเคลียร์นู่นนะ
เอา เอาเอา โอ้โอ้
แค่
เออ
เอ็งปรองตามมาแกเองลองช่วยแก เย็นแต่เธอตัวนะ มือนู้นเนาะ
เอา
คล่อง
เอา
อ่ะ
โอ้
อ้าว
ถือว่าเก่งนะครับ control มันขับยากครับ
เอาเลย เอาพวงมาคะแนนสั้น
ผมขับดูแล้ว
พอ
เอาพวงพอดอกบานเหรอฮะ
ตายท่านตายท่าน
พวงเรา
โอ้50 บาททั้งวันยังไม่ได้เลยนี่รถหนึ่ง โอ้เช็ดเหงื่อแล้วช่างนิด
โอ้น้ำมูกไหลแล้ว
<laughs>
ดันตูดมาเลย
เอ๊ะแต่มารุ่นเต้า เดี๋ยวรุ่นไปเลย
เอาไง โอ้งัดตัวเจ้าของแล้วนั่นนะ
เลย อีก อ่า
แจวอีกแล้วแจวอีกแล้ว
ติดติดติด
เนี่ยใกล้ๆนี่ด้าน โอ้ย ด้านเลย อ้าวเดี๋ยวเอา
ตามมือเดียว
เบาเบาเบา
ไป
control manual นะ ก็จะ บังคับยากหน่อย
น้ำมาชั่วข้างอย่างนี้บอก
ไอ้จองปีแล้วนี่
โอ้แต่ไม่เอามุ่งไปนะ
อ้าว
อ่ะ อันนี้เร็วหน่อยครับอันนี้ไม้สั้น
เอาตัวด่ารถไทยแล้ว ตัวด่ารถไทยกันแล้วตัว เล่าไอ้ใครเคลียร์
เอาแค่นี้แหละครับพอแล้ว
ลากเคลียร์
สวัสดีครับ
มาให้ไป